สวัสดีค่ะ ใครอยากเปลี่ยนนิสัยยกมือขึ้นนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องการเทคนิคในการเปลี่ยนอุปนิสัยของเรานะคะ ที่มาก็คือมาจากหนังสือ Seven Habits เรียกเป็นภาษาไทยอีกอย่างก็คือว่า7อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งนะคะ เรารู้ไหมว่า องค์ประกอบของนิสัยเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะให้เรานึกภาพเป็น เหมือนเป็นวงกลม3วงซ้อนกันอยู่นะคะคล้ายๆช่อง7สีนะคะวงกลม3วงซ้อนกันอยู่เนี้ยอันที่มัน intersect กันอะคือรวมกันได้เนี่ยทั้งหมด3องค์ประกอบเนี่ยถ้าเราทำได้3ข้อนี้ทำให้เราเปลี่ยนอุปนิสัยได้นะคะข้อแรกคือเราต้องมีความรู้นะคะข้อ2คือต้องมีทักษะ ข้อ3คืออันนี้สำคัญสุดคือความปรารถนาความอยากที่จะมีอุปนิสัยนั้นยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นถ้าออยบอกว่าออยอยากเป็นนักขายนักขายอะไรนักขายสกินแคร์นักขาย rose gold อะไรก็ตามนะคะออยอยากเป็นนักขายออยมีความอยากแล้วดังนั้นคือออยต้องไปหาความรู้ก่อนถูกไหมหาความรู้คืออะไรหาความรู้ product สินค้าตัวนี้ดียังไงเขาทำการตลาดยังไงลูกค้าอยู่ตรงไหน นะคะแล้วก็สร้างทักษะทักษะในการขายทักษะในการทำสื่อทำการตลาดออนไลน์หรืออะไรก็ตามทั้งออนไลน์ออฟไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือองค์ประกอบในการที่เราจะเปลี่ยนอุปนิสัยแต่ถ้าสมมุติว่า เราอะมีความรู้เยอะมากเลยเรื่องสินค้าอันนี้ ช่องทางการตลาดมี รู้จักทุกอย่างพูดก็เก่งขายก็ดีขายก็เก่งทักษะก็ดีแต่ไม่มีความอยากเช่นเราไม่มีความอยากที่จะขายสินค้าตัวนี้หรือว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากเป็นนักขายนะคะมันทำให้อะไรทำให้ความต้องการความปรารถนาที่เราอยากจะมีอุปนิสัยนั้นๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าอะไรอุปนิสัยเนี้ยมันเกิดจาก การทำซ้ำๆถูกไหมถ้าเราเคยได้ยินคำพูดที่ว่า เราเคยได้ยินไหมที่บอกว่าหว่านความคิดเก็บเกี่ยวการกระทำนะคะหว่านการกระทำเก็บเกี่ยวอุปนิสัยเนาะ หว่านอุปนิสัยเก็บเกี่ยวคุณลักษณะ หว่านคุณลักษณะเก็บเกี่ยวชะตากรรมบั้นปลายนะคะถ้าใครอยากเปลี่ยนอุปนิสัยให้ทำ3ข้อนี้อันนี้คือสาระสำคัญสุดเลยคือเราต้องมีความรู้มีทักษะนะคะสุดท้ายคือความปรารถนาอันนี้สำคัญสุดสิ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดคือความอยากที่จะทำนั่นเองนะคะ โอเคอันนี้วันนี้ก็เป็นสาระที่เอามาฝากทุกคนนะคะโอเคสวัสดีค่ะ